สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณฎา เจษฎารมย์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เลขที่ 1 ค่ะ วันนี้จะมาอ่านภาษาพาทีบทที่ 13 เรื่องสายน้ำสายชีวิต บทนี้นะหนูจ๋าเปรียบธาราดังชีวิต เส้นทางรอยลิขิต สุดจะคิดหลีกเลี่ยงพ้น มีทั้งเกษมสุขและมีทุกข์มาเจือปน รู้ไว้สอนใจตนตัดกังวลวนมุ่งทำดี ฝึกหัดอ่านร้อยกรองคำคล้องจองวรรคถูกที่ คำถามคำตอบมีแทรกความรู้คู่คุณธรรม จากลำธารสายน้อยค่อยรินไหล จากขุนเขาเนินไพรในป่ากว้าง ลำธารน้อยเลาะเรื่อยมาตามทาง บรรจบกันเป็นลำรางชลาลัย เป็นแหล่งน้ำอาบกินของสัตว์ป่า เป็นบ้านของเหล่าปลาได้อาศัย เป็นหยาดทิพย์ชโลมดินถิ่นพฤกษ์ไพร เขียวชอุ่มทั่วไปทั้งตาปี ผ่านหมู่บ้านน้อยใหญ่ไหลอ่อยเอื่อย ผู้คนเหนื่อยคลายร้อนต่างเร็วรี่ ชวนกันลงแหวกว่ายในนาที บ้างซักผ้าตักวารีไว้อาบกิน สายธาราบัดนี้สิกว้างใหญ่ ไหลเรื่อยไปสู่มหาชลาสิน จากโขดเขาสูงใหญ่เหนือแผ่นดิน เป็นน้ำตกกระทบหินสนั่นดัง ถึงหน้าฝนน้ำไหลไม่ขาดสาย น้ำเหนือบ่าดินทลายเซาะแนวฝั่ง ขาดต้นไม้คอยอุ้มน้ำดุจเกราะบัง กั้นดินไว้จึงล้นหลั่งกลายเป็นภัย ครั้นถึงคราน้ำลดจนเหือดแห้ง ผืนแผ่นดินแตกระแหง ขออภัยค่ะ ผืนแผ่นดินแตกระแหงก่อทุกข์ใหม่ ข้าวในนาปลาในหนองต้องตายไป เฝ้ารอคอยเมื่อไรฝนจะมา มองสายน้ำเปรียบดังสายชีวิต รอยลิขิตเส้นทางไปข้างหน้า โลกวัยเด็กสดใสไร้มายา ชีวิตสุขหรรษาทุกคืนวัน พอเติบโตเริ่มประสบพบปัญหา ต้องฝึกใช้ปัญญาความมุ่งมั่น หากโชคดีญาติมิตรช่วยด้วยผูกพัน ปัญหาพลันคลี่คลายหายกังวล หากโชคร้ายเจียนตายต้องฝืนสู้ แม้หดหู่มองทางไหนไม่เห็นผล ขาดเพื่อนช่วยคลี่คลายหายอับจน ดุจน้ำล้นท่วมพื้นพสุธา ตั้งสติอย่าท้อรอจังหวะ ชีวิตจะแจ่มพลันในวันหน้า คิดแก้ไขกอบกู้สู้ชะตา เหมือนน้ำตกต้องแผ่นผาขออภัยค่ะ เหมือนน้ำตกต้องแผ่นผากล้าเผชิญ น้ำยังไหลเรื่อยไปไม่จบสิ้น ยังให้คุณแก่แผ่นดินน่าสรรเสริญ เปรียบคนคิดก้าวหน้าพาเจริญ มุ่งดำเนินทำความดีมีน้ำใจ หากเป็นสายน้ำใสใจสะอาด บุปผชาติสองฝั่งพรั่งไสว น้ำขันขุ่นครุ่นคิดผิดเพราะใคร หาคนผิดเรื่อยไปใจขุ่นมัว ตักตะกอนช้อนขยะให้หมดสิ้น ให้น้ำใสไหลรินจนถ้วนทั่ว เอื้ออารีจริงใจไม่ถือตัว ความหมองมัวจางไปใจเบิกบาน ปล่อยน้ำขุ่นทิ้งไปไม่เฝ้าคิด เปิดน้ำใสสร้างมิตรสมัครสมาน ไมตรีจิตปกป้องผองภัยพาล สุขสราญเมตตาธรรมนำจิตใจ ขอบคุณค่ะ